เรื่อยนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับในรอบเดือนที่นั่นก็คือ
ที่โป่งน้ำร้อน ก็อยู่ในเส้นสีส้มนะครับถ้าใหม่เนี่ยห้าสิบเจ็ดรายก็จะเยอะที่เกาะบายศรีนะครับอำเภอขลุงก็ยี่สิบหกราย
นะเหลือแต่ทางโป่งน้ำร้อนเคลื่อนได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องถือโอกาสแล้วจับมือกันร่วมกันทำงานนะนั่นคือน้อยนะได้เห็นการทำงานที่เราถึงเขาเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน
ทางด้านสาธารณสุขและดำเนินการทางด้านการแพทย์นะครับเราเรียกว่า สาม ที นะครับในการบริหาร
นะฮะถ้ามันสูงต่อเนื่องไปอีก นะฮะไม่ถูกต้องเนี่ยผมก็คงต้องลบ นะ แรกเราตรวจคนเข้า นะนะฮะดีกว่าที่เขาเอาเชื้อตรงนั้นก่อนเรา
สามถึงยี่สิบสี่ธันวาคมนี้ตรวจไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะครับ
ของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะปลัดอบต นับต่อได้เลยครับนับจากด่านที่ช้างข้ามก็ทั้งเข้าทั้งออกแกงหางแมวก็เลยต้องขยับพอขยับมาตรงที่แยกไฟแดงก็เป็นจุดสกัดจุดด่านคัดกรองเนี่ยก็ได้รายงานวัดอุณหภูมินะครับ เอาไงดีแล้วที่เราตั้งของเราเดี๋ยวเราโดนนะฮะ
โหลดแอปหมอชนะเลยนะครับเพื่อเพื่อประหยัดเวลาผ่านด่านปุ๊บทางออกเนี่ยท่านผู้ว่าก็ย้ำแล้วว่าให้ดูเรื่องใบอนุญาตผ่านเรียกว่าผ่านนี้ก็ต้องโดนสองอย่างนี้ก่อนก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ
ที่เสี่ยงนะคะได้แก่สถานบริการที่มีการออกกำลังกายเส้นทางหลักสองเส้นทางแล้วก็เส้นทางสายรองสองเส้นทางนะคะแล้วก็
แล้วเดี๋ยวไปเก็บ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 ไว้จนบางทีลืมไปเลยว่า
และควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาของจังหวัดจันทร์นะคะ
เป็นไปช่วยกันก็ไม่น่าด่านอื่นไม่น่ามีปัญหามีด่านที่ใหญ่เนี่ยก็คือจะได้รับที่ก็ให้ท่านช่วยช่วยถือมาตรการตรงนี้ด้วยแล้วเรา
หรือคำสั่งที่เราห้ามเล่นการพนันทุกประเภทนะครับ ก็เลยให้ปิดนะครับให้ปิดอาคารสโมสรดังกล่าวนะครับและก็ห้ามมิให้บุคคลใดเข้าไปใช้พื้นที่ดังกล่าว นะครับโดยทั้งนี้
ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายนะครับรักษาหายไปแล้ว เก้าพันสองร้อยหก รายนะครับผู้ป่วยรายใหม่ต่อวันนะครับแบบที่นำเรียนก็จะมีสองวันที่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ที่เราไม่มีผู้